ร้อนๆเพื่อนดูเนื้อ เพื่อนดูเนื้อ เพื่อนดูตัวจานที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือแลนด์มาร์คใหม่นะครับของจังหวัดสตูลนะครับเจ้ากั้งตัวนี้นะครับถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับของจังหวัดสตูลนะครับโดยเฉพาะที่ตำบลตันหยงโปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยเพราะว่าบริเวณนี้นะครับจะมีชาวประมงนะครับออกจับกั้งหากั้งนะครับแล้วก็กั้งมีจำนวนอยู่เยอะมากนะครับทางอบตตันหยงโปนะครับก็เลยสร้างกั้งตัวนี้นะครับเพื่อเป็นแลนด์มาร์คนะครับให้กับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวนะครับที่หาดทรายยาวนะครับได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนั่นเองจังหวัดสตูลเป็นเมืองทะเลและแน่นอนครับถ้านึกถึงอาหารทะเลที่จังหวัดสตูลก็ต้องอยู่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนั่นก็คือตำบลตันหยงโปครับ
Wake up, today's gonna
สดๆเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยอะไรนะครับข้างล่างก็จะเป็นมีโต๊ะให้นั่งครับแล้วก็ชมทะเลไปแล้วก็จะมีมีข้างบน แล้วบรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายแต่เราเลือกที่จะขึ้นมาที่ชั้นสองของร้าน เฮ้ย ส่วนราคาเรื่องอาหารครับเพื่อนๆแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับก็ผมเลือกมาร้านนี้กับน้องจิ๊บอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเอ่อเขามีทำเป็นแบบว่าเป็นจัดเป็นเซตอาหารไว้ด้วยครับอย่างวันนี้ผมมากันสองคนก็เลือกเซตหกร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตสองคนราคาหกร้อยจะได้อะไรบ้างครับผมเพื่อนๆครับมาแล้วครับเซตหกร้อยที่เราสั่งไปครับส่วนหกร้อยได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมให้น้องจิ๊บโชว์ให้ดู
มีต้มยำกุ้งค่ะ หมึกนึ่งมะนาวค่ะ
หมึกนึ่งมะนาวครับผม
และ หมูนึ่ง
ปูได้สามตัวตัวโตๆเลยไซส์ฝ่ามือแต่ฝ่ามือน้องจิ๊บนะไม่ฝ่ามือผม
ใช่ค่ะ เจียวกุ้ง เปล่าหนึ่งโถ
ข้าวเปล่าเต็มโถหนึ่งโถครับผม
ค่ะน้ำแข็งหนึ่งถัง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าสองขวด แล้วก็น้ำอัดลมหนึ่งขวดค่ะ
ครับผมเป็นไงครับเพื่อนๆครับคุ้มไหมกับเมนูหกร้อยผมว่าในในหลักของผมนะผมว่าคุ้มคุ้มคุ้มมากเพราะว่า
โคตรคุ้มเลยดีกว่า
ผมได้กับข้าวหลากหลายครับผมก็คือได้ทั้งปลาหมึกได้ทั้งปูได้ทั้งกุ้งนะครับมีเครื่องดื่มอะไรพร้อมอยู่แล้วอยู่ในงบหกร้อยคราวนี้เมนูเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับก่อนเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆโทรบอกพี่เจ้าของร้านเขาก่อนนะครับเขาจะได้ทำกับข้าวไว้รอครับแล้วเพื่อนๆก็ไปถ่ายรูปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยตรงกั้งนะครับแล้วก็ขับรถมาที่นี่นะครับก็พร้อมทานได้เลยนะครับผมแต่ทีเด็ดของที่นี่เมื่อกี้ผมสั่งนอกเมนูไปผมลืมผมลืมสั่งกั้ง <laughs> มาที่ตันหยงโปนะครับเพื่อนๆต้องต้องลองกินกั้งนะครับเพราะว่า
ต้องมีเมนูกั้งติดโต๊ะนะคะ
ใช่เพราะว่ากั้งที่นี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่นี่ครับแล้วก็ตัวโตๆเนื้อเยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up.
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ถึงเวลาที่ถึงเวลาที่ผมชอบที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือปลาชิมครับผมเพื่อนๆดูตัวผมให้ดูไซส์ นี่ครับเพื่อนๆดูไซส์ เต็มช้อนนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมา ที่สตูลผมพูดเลยนะจริงๆถ้ามีโอกาสมาที่สตูลมาเที่ยวนะครับ นอกจากจะไปเกาะหลีเป๊ะแล้ว กลับเข้ามานะครับ อยู่ที่ตัวอำเภอเมืองสักหนึ่งวัน และที่ร้านนี้ที่ผมแนะนำ
ชมเรซีฟู้ด
ร้านชมเลครับ เพราะว่านอกจากจะบรรยากาศดีแล้ว อาหารที่นี่เด็ดด้วยเน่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 ทีเด็ดทีเด็ดคือนี่ ทีเด็ดคือเจ้านี่
น้องก้าง
ใช่ครับสัตว์เศรษฐกิจของที่นี่มาแล้วเพื่อนๆก็ต้องมากินเพื่อนๆดูตัวนะครับ เดี๋ยวผมแกะเนื้อให้ดูนะ อันนี้เป็นก้างทอดกระเทียมนะครับเพื่อนๆโอ้โหร้อนมาก
เพิ่งทอดมาใหม่ๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ร้อนเลยเพื่อนๆดูเนื้อ เพื่อนดูเนื้อ เพื่อนๆดูตัวจานที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ตัวนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ปังเข้าไป รับประทาน
เป็นไงบ้าง
ทำ
สิบคะแนนเท่าไหร่
กั้งเหรอ
อืม
ให้สิบเลยอร่อยจริงครับอร่อยจริง
เปิด จี พี เอส มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชมเรรี
ใช่ ถึงเลย
ชมชมเรซีฟู้ดหาดทรายยาวค่ะ
เปิด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ
ถึงตรงเป๊ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวยังไงผมกับน้องจิ๊บขอตัวไปก่อนฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.